Thermo cut off ออกมาที่ triac ขามันขาด สวัสดีครับ เพื่อน ให้ เครื่องทำน้ำอุ่น มาให้ซ่อม เพื่อนบอกว่าเสีย ใช้งานไม่ได้ก็เลยซื้อของใหม่ไปแทน ของเก่าก็เลยมาให้งาน มาให้ทำเป็นงานอดิเรกของสว ก็ทำไปเรียนรู้ไป ก็เผื่อซ่อมได้ก็ โอเค เราเริ่ม นะครับ มาเปิดเครื่องออกมา ที่ฝาก็จะมี ไดอะแกรมนะครับ ก็จะเห็นมี circuit breaker เปิดปิด เป็นกันรั่ว มี triac มีตัวฮีเตอร์ นะครับ ตัวนี้ก็เป็น power ตัว power supply รับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เข้ามา แล้วก็แปลงมา ที่แผงควบคุม มีเซ็นเซอร์การไหลของน้ำ มีเซ็นเซอร์ที่หม้อต้มน้ำ มี แอล อี ดี นะครับ มี volume สำหรับปรับ ก็ ให้ร้อนมากร้อนน้อย มาดูที่ชิ้นส่วน ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ อันนี้เป็นหม้อต้ม อันนี้ตัวปรับ ร้อนเย็น ถ้าใช้งานได้ปกติ ไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ก็จะติดพอเสียบไฟเข้ามา แล้วก็ตัวนี้เป็นปรับอุณหภูมิ อันนี้เป็น triac ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ การไหล มีแรงดันน้ำ อันนี้เป็น power supply นี่เป็นแผงควบคุม ต่อไป จะขอ ตรวจสอบ สายไฟ นะครับ โดยใช้มัลติมิเตอร์ ตั้งไปที่ วัด ไดโอด วัด การเชื่อมต่อก็คือค่าโอห์มนั่นเอง นะครับ ถ้าหากว่าสายมันต่อถึงกันก็จะมีเสียง จะมีเสียงจี๊ดๆอยู่ เพื่อที่จะผมจะทดลองดูว่า สายเข้า N L มาที่เบเกอร์ จากเบรกเกอร์ สาย N มาที่หม้อต้ม จากเบรกเกอร์สาย L มาที่ตัว thermo cut off ออกมาที่ triac triac จะเป็นตัวควบคุมการไหลของกระแสไฟ มาที่หม้อต้มเพื่อให้น้ำร้อนมากหรือร้อนน้อย จากนั้นจากนั้น ก็ มีไฟ สองร้อยยี่สิบ มาเลี้ยงอันนี้ด้วย นะครับ มีฟิวส์อยู่ตรงนี้ อ่ะ เริ่ม ขอตรวจสอบก่อน ที่ไฟมันไม่ติด แอล อี ดี ไม่ติดก็แสดงไฟไม่เข้ามา หรืออาจจะเข้ามาไม่ ไม่สมบูรณ์ N นะครับ อันนี้ off อยู่ On มาที่หม้อต้ม มาที่แผงถึงแผงไหม แสดงว่าจากอันนี้ไฟมาถึงแผง ปลั๊กจ่ายไฟ ตัว L สาย L หัวเบเกอร์ ท้ายเบเกอร์ มาที่ไตรแอกซี ไม่รู้อยู่ มาที่ไตรแอก มาเลี้ยงแผง ออกจากไตรแอก ออกจากไตรแอกก็จะมาที่ หม้อต้ม ทีนี้เดี๋ยวจะทำการทดลอง ป้อนไฟเข้าไป เพื่อดูว่า ไฟตัวนี้จะติดไหม แล้วก็ถ้ามันไม่ติดเหมือนกับ มันเสีย ก็ต้องดูว่าไฟเข้ามาถึงแผงนี้หรือเปล่า ตอนนี้ผมเสียบปลั๊กเข้าไป นะครับ ไฟเข้ามาไหม เข้ามา จ่ายเบรกเกอร์นะครับ on เบรกเกอร์ ไฟออกมาแล้ว นะครับ แต่ว่า แอล อี ดี แอล อี ดี ตรงนี้ยังไม่ติดไม่ติด ก็ไม่ติดนะครับ ก็ไฟไม่มาที่แผงควบคุม แต่ว่าไฟก็ป้อนเข้ามาที่ระบบ เดี๋ยวขอวัดแรงดันไฟ เข้ามาเลี้ยงที่แผงควบคุม แผงภาคจ่ายไฟหรือเปล่า มีไปไฟไปที่แผงควบคุม กับ สองร้อยสามสิบ กว่าโวลต์ แต่ว่าไม่มีไฟมา ทำให้ แอล อี ดี ติด เดี๋ยวจะถอดแผงตัวนี้ นะครับ ถอดปลั๊กออกก่อน ถอดเพื่อที่จะ ตรวจดูภาคจ่ายไฟ นะครับ ว่า มัน ใช้งานได้ปกติหรือเปล่า มีอะไรเสียหายไหม เดี๋ยวเราจะต้องตรวจสอบ ชิ้นส่วนของอิเล็กทรอนิกส์ทุกตัว นะครับ ไล่วงจรดูนะครับ ผมจะใช้ มัลติมิเตอร์ ตั้งค่า วัดดู ครับ ฟิวขาดหรือเปล่า ฟิวไม่ขาด เดี๋ยวจะต้องใช้เวลา ศึกษาวัดค่า เราจะต้องวัด ค่า R ตัว Zener Diode ไดโอด เช็คดู ไอ ซี ตัวนี้ความต้านทานต่างๆ มีตัวคอย ก็คือ L ว่าตัวไหนมันขาดผิดปกติหรือไม่ ครับผมใช้เวลา พักหนึ่ง กับการที่ ไปนั่งอ่านลายปริ้นนะครับ แล้วก็ได้ ไดอะแกรมมานะ ไดอะแกรมมา เอ็น แอล เอ็น แอล อยู่ตรงนี้ พยายาม ไล่ไดอะแกรม แล้วก็วัด ค่าต่างๆ ก็ไปเจอว่า ตัวนี้เป็นคอย ขามันขาด ข้างหนึ่ง มันเกิดจากการผุกร่อน อะไรก็ไม่ทราบ แล้วขามันก็ขาดไป มันก็ทำให้ ไฟ ไม่ผ่านตรงนั้น ผมถอดออกมาพยายามจะซ่อมใส่เข้าไปแทน ต่อขาเทียมเข้าไป ครับเมื่อทำการ เชื่อมอันนี้เสร็จแล้ว แล้วก็ วัดตรวจ ความต้านทาน พวกนี้ ไดโอด คาปาซิเตอร์ ซีเนอร์ไดโอด ไดโอด ปกติไม่เอ่ย ยังไม่เจออะไรเสีย นอกจาก คอยตัวนี้ตัวเดียว คอยเป็นขดลวด ธรรมดา เอาไว้กรองความถี่ กั้นความถี่สูง ครับครับทำเสร็จแล้วผมจะประกอบเข้าไป ขณะที่ฟิวส์ไม่ขาดอย่างอื่นก็ยังไม่เจอ ปัญหาว่า มันจะสามารถ เอาไฟออกมา เลี้ยงแผง control ตัวนี้ได้หรือไม่ เสียบประกอบเข้าไปตามเดิม ถ้าใช้งานได้ตัวนี้จะเป็นสีฟ้าหรือสีเขียว นะครับตอนนี้ off breaker ไว้ ผมจะทำการเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊ก มีไฟหรือยังครับ มีไฟมาแล้ว ผมจะจ่ายเบรกเกอร์ อ่าไฟสี ไฟสีเขียวติดแล้วนะครับเห็นไหมครับ นี่ไฟสีเขียว ติด ทีนี้ จะ ทดลองดูว่าถ้าน้ำไหลเข้า อันนี้แสดงว่าเครื่องเปิดแล้ว ทำงานได้แล้ว จะทดลองต่อไปว่าจะ มันจะ ทำงานได้หรือ ไม่ถ้าน้ำไหลเข้า ก็ใช้ แม่เหล็กนะครับกระตุ้น ถ้าหากว่า น้ำไหลเข้า เราจะสังเกตว่าตัวนี้จะต้องเปลี่ยนสี นะครับ อันนี้ผมเอาแม่เหล็กแทนน้ำ มากระตุ้นเซ็นเซอร์ตัวนี้ นะครับเปลี่ยนสีแล้วนะครับ เปลี่ยนสีเป็นสี จากสีเขียวเป็นสี ฟ้านี่แสดงว่ามีน้ำไหลเข้า เราหลอกมัน นะ เมื่อมีน้ำไหลเข้าตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีฟ้า ครับก็ต่อไปจะเป็นการประกอบเสร็จแล้ว ก็เป็นอันว่าการซ่อมอันนี้มาเจอปัญหาก็คือกด โชคหรือว่าคอย โชคหรือว่าคอยตัวนี้เสีย หลังจากซ่อมตัวนี้ไปแล้วก็ทำงานปกติ ก็เป็นอันว่าสำเร็จเสร็จสิ้น